สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมแฟร์ SKG กันอีกแล้วครับผมวันนี้เรามาพูดถึงของสวมใส่พระสายโล่ ซึ่งตอนนี้ผมจะโพสต์คลิปนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่ผม วิจัย ของสวมใส่ของพระสายโล่ซึ่งจริงๆผมก็คาใจมาตั้งนานนั่นแหละนะฮะเกี่ยวกับพระสายโล่ ก็คือก่อนหน้านี้ที่เราเอาภาพเอาอะไรมาให้ดูที่ท่านผู้ชมเห็นว่าสายโล่มันใส่ของขาวก็แค่นั้น ก็คือประมาณนั้นใช่ครับผมแรกๆนะครับผมของขาวที่ผมไม่เคยให้ดูในภาพเก่าๆนะครับย้อนไปดูคลิปอื่นได้ที่ใส่โล่พวกแพลทินัมอะไรใส่ ประดับ เฮดของเลเวล25นะฮะของธรรมดาอยู่เลยทีนี้พอเรามานั่งคิดดู เราเห็นสายสมุดไปตั้งไกลนะผมเราเห็นสายสมุดเนี่ยใส่ ของแบบนี้ในท้ายเกมเพื่อเอาค่าเลือดเยอะๆ ผมไม่ว่าจะเป็นประดับ อินต้องมีประดับอินก็ประดับวิททั้งสองแบบเพื่อให้โอนถ่ายไปมาไปมาเวลาไปเวลก็ใส่ประดับอิน นะผมเวลาไป วอลไป ซับบอสไปอย่างนั้นก็ใส่ประดับวิทเพื่อเอาเลือดเยอะๆซึ่งเรามาคิดว่าสายโล่เนี่ย ถ้าสายโล่มันไม่ได้ status มาช่วยเลือดมันก็เยอะ สู้สายสมุดไม่ได้นะเอาจริงๆหลังๆ ทีนี้เรามานั่งคิดดู แล้วมันเหมือนว่าถ้าเราไม่ทำแบบนั้นมันเหมือนจะเป็นเพดานของสายโล่นะความรู้สึกส่วนตัวผมก็นั่งคิดว่า ถ้าเปลี่ยน talisman ไม่ใช่เปลี่ยน talisman มันมี talisman สีทองอยู่อันที่เป็นลูกกลมๆเขียวๆที่มันบวกค่า haste แต่มันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับผ้ายันแค่ตีบวกสูงๆก็ได้ใช่ไหม ถ้าเราใส่แค่ talisman haste อย่างเดียว แล้วมาใส่ประดับ INT หรือประดับ VIT เนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันไม่สุดอ่ะผมรู้สึกผมสายโล่ที่ผมมานั่งคิดดูผมก็เห็นโล่ทองอยู่อันหนึ่งซึ่งผมอ่ะ ไม่แน่ใจอยู่ตั้งนานแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช่แน่ๆก็คือโล่ทองที่บวกค่า haste นะครับผม นะฮะโล่ทองที่บวกค่า haste ผมขึ้นภาพให้ดูแล้วนะตรงนี้ ก็คือเนี่ยครับผมที่ผมได้มาซึ่งผมมาคิดไปตั้งนานแล้วผมก็ไม่คิดว่า จะมีคนทำจริงๆนะครับผม เป็นโล่ทอง ที่ผมคิดก่อนนะผมคิดว่ามันก็มีทางเดียวคือมันต้องใส่โล่ที่บวกค่า haste แต่มันประเด็นคือ โล่นี้มันมีแค่ โล่ทองอย่างเดียว นั่นแหละ จะทำพึ่งโล่นี้มันบวกค่า haste เวลาเราอัพเกรดเยอะๆแล้วก็ตีบวกเราจะได้ค่า haste ได้เยอะทดแทนพอที่เราจะไม่ต้องใส่ talisman ที่เป็นค่า haste แล้วก็แหวนที่เป็นค่า haste สองข้างที่เป็น ของขาวกากๆต้นเกมนั่นแหละ ทำให้เราได้มาใส่สมุด นะครับผม ที่บวกค่า VIT INT status VIT INT ใส่ประดับ INT อันนี้ประดับทอง INT หรือประดับ VIT แล้วแต่สถานการณ์ ถ้าไปเวล อยากจะทำ damage บอสก็คือเนี่ยใส่ประดับ INT สองข้างแล้วก็ เอาสมุดนี้ออก ไปผมแนะนำไปใส่พวก talisman ที่เป็น M Pen หรือว่า M Damage Bonus แทน ส่วนสมุด VIT INT นี้เอาไว้เวลาเราจะซับ นะฮะมันจะได้เลือดด้วยนะผม นะครับผม แล้วตรงนี้เนี่ยผมก็ได้เจอคนที่ทำแบบนี้จริงๆสักทีทำตามที่ผมคิดไว้ คือถึงผมไม่เจอคนทำแบบนี้นะผมก็คิดว่าสุดท้ายมันก็ต้องทำแบบนี้อยู่ดีเพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ เราได้ status เยอะ หลายคนว่าสงสัยว่าเอ้าทำไม เราไม่ต้องใส่ของ status ด้วยนะ คือเราไม่ใส่ของ status ก็ได้แต่ว่าออฟแมวมันทำยากไง ออฟแมวที่ทำง่ายที่สุดคือออฟแมวที่บวก status ออฟแมวเมืองอื่นมันจะบวกเป็นแบบเป็นค่าอื่นๆไปเลยเป็นค่าที่ไม่ใช่ status ไปเลย ซึ่งมันจะยากกว่า <laughs> แล้วเกมนี้คือออฟแมวมันโคตรยากมันโคตรเปลืองนะครับผม ซึ่งทำให้ตรงนี้มันมาทำให้ มันโอเคที่สุดแล้วในการทำแบบนี้ความรู้สึกผมนะ ถ้าจะทำแนวเอาไว้วอลไว้ลงตึกๆแล้วก็ทำ damage ด้วยแต่อย่าลืมว่ายังไงเราก็เป็นพระ ถึงแม้ว่าพระสายโล่มันจะบวก damage ก็ตามแต่เราก็ไม่ได้จ๋าเหมือนอาชีพอื่นอยู่แล้วนะครับผม นะฮะแต่ skill มันปั่นป่วนแล้วก็เสริมพวกสาย skill ได้ดีมากไม่ว่าจะเป็น skill เล็กนั่นเอง นะฮะเล็กที่กดปรับทีเดียวแล้วก็มันได้2ครั้งอ่ะ นั่นก็คือสุดจัดของเล็กแล้วนะฮะยัง ไม่รวม skill อื่นๆนะครับผม ในคลิปท่านผู้ชมดูที่ผมเปิดไว้ข้างหลังนั่นคือเป็นคลิปพระสายโล่อะไรครับผมเขาก็ถึกอยู่ นี่คือของพระสายโล่นะครับแล้วก็ นี่ที่เขาใส่นี่เป็นประดับ INT นะฮะไม่ใช่ประดับวิทเขาก็จะมีเลือดอยู่แค่400,000แล้วนี่ขนาดไม่ได้ใส่ประดับวิทนะฮะ ถ้าใส่ประดับวิทผมก็เลือดน่าจะแตะ1 ล้าน คิดว่านะน่าจะถึงอยู่แล้วนะเพราะว่าขนาด พระสายสมุทรคนนี้เขาใส่แค่ของฟ้าบวก6บวก7นะครับผมเป็นประดับ status นะฮะ ก็ยังมีเลือดตั้ง1.2 ล้านเลยนะครับผม จากรูปเก่าที่ผมเอาให้ดู นะฮะ มันก็แค่นี้แหละวันนี้เรามาเคลียร์ เรื่องของสมใส่ของสายโล่กันว่าสุดท้ายผมคิดว่า end game สายโล่มันก็น่าจะประมาณนี้ หมายถึงว่าไม่ได้เป็น end game แบบ แนวทำ damage นะครับผมอย่างไรก็อย่าลืมว่าเราก็ไม่ได้ damage จ๋า คือผมเห็นคนนี้แล้วผมก็เลยมองออกเลยว่าสุดท้ายเนี่ย พระเรามันต้องถึก damage มันปานกลางอยู่แล้วนะเพราะอาชีพเรามัน damage จ๋าไม่ได้อยู่แล้วผม พอมันถึกแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบทีมเราจะตายยากเห็นไหมใน KVM ใน Q War ซึ่งไม่แปลกเลยทำไมอาชีพพระเป็นอาชีพที่ ได้แต้ม GVG หรือว่าแต้ม KVM เยอะนะครับผม KVM ช่วงแรกเราก็ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่าที่เด่นที่สุดเลยคือ GVG เพราะว่า GVG มันจะจัดอันดับทางเซฟด้วยนะครับผมจากทุกกิลเลยว่า ไอตัวละครอยู่กิลนั้นทำแต้มได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ มันจะมีอันดับเลยแล้วมันจะเลือกขึ้นเป็นอาชีพด้วย และอาชีพที่ตายได้น้อยเนี่ย แล้วได้ชุบ ชุบก็ได้แต้ม คิวได้ลัดคิวก็ได้แต้ม แล้วก็ตายน้อยก็มีแค่พระเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าพอพระอยู่ในตำแหน่งที่ OP ทุกอย่างนะผม เพราะว่าที่ผมเข้าไปดูคลิปที่เขาขี้โม้กันของคนจีนนะ คือส่วนมากพระจะติด อันดับหนึ่งของกิวตัวเองหมดเลยนะ แต่ว่าติด top นี่ไม่รู้ <laughs> ติด top ของทั้งเซิร์ฟนี่มันก็ขึ้นอยู่กับอาชีพอื่นด้วย แต่ว่าที่แน่ๆส่วนมากจะติดอันดับหนึ่งกิวตัวเอง นะครับ ขนาดผมของขี้โกงขี้กากที่ผมเคยทำ พระ แนวทางพระฆ่าคนใน GPG ที่ผมให้ดูขนาดผมขี้โม้ของเราเองผมยังได้ที่หนึ่งเลย ขี้โม้จริง <laughs> ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้พูดจาภาษาพีชไม่มีอะไรเยอะนะวันนี้เรามาเคลียร์ของเรื่องของสวมใส่พระ แต่ถ้าถามว่าทำไมผมไม่พูดถึงการ์ด คือการ์ดมันไม่ fix ตายตัวครับผม เกมนี้การ์ดมันถอดได้ ถูกด้วย การ์ดหามาใส่ง่าย ฉะนั้น การ์ดเราจะไม่พูดเยอะ ไม่พูดถึงการ์ดดีกว่า ที่แน่ๆคือ พูดได้แค่ว่า ประดับ ถ้าจะให้น่าสนใจนะ ประดับก็คือกัน stun 3ใบ ต้าน stun ไม่ใช่กัน stun แล้วก็ โซนเสื้อ โซนรองเท้านี่จะเป็นพวก Max HP ส่วนพวก ชุดแฟร์อะไรคุณก็ใส่เป็นพวก ไอ้ Final M Def อะไรแบบนี้ ใส่ของอะไรที่เกี่ยวกับกันไป หรือว่า damage มันไม่ตายตัวครับผม มันไม่ค่อยมีคน นะฮะ มันขึ้นอยู่กับการใช้งาน อยู่กับความต้องการของเรา ฉะนั้นเรื่องการ์ดนี่อาจจะไม่มีคลิปเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ fix นะผมนะฮะ สำหรับเรื่องพระสายโล่นะครับผม สุดท้ายก็ เรื่องนี้ก็จบตอนนี้ก่อนนะครับผมนะฮะแนวทาง ของสวมใส่ก็ประมาณนี้แหละ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมก็มีภาพให้เห็นแล้วในคลิปอื่นๆนะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายเกมผมคิดว่าพระก็ใส่ประมาณนี้ ประเด็นคือโล่ทองครับผมเป็นโล่ทอง นี่แหละจะใส่นี้โล่ทอง ทีนี้คนเล่นจะเล่นสายโล่คุณก็คิดหนักว่า คุณจะใส่โล่ทองได้อย่างไรใช่ไหม <laughs> เพราะว่า ถ้าไม่ใส่โล่ทองคุณก็จะไปติดเหงียกตรงที่ใส่ talisman ที่เป็นผ้ายันลดล่าอยู่อย่างนั้นแหละ ถึงจะใส่ ลูกกลมๆลูกแก้วเขียวๆที่เป็นสีทองลดค่าเฮดเหมือนกันบอกว่า มันก็ไม่เท่าได้ใส่โล่เพราะใส่โล่มันได้เลือดด้วยไง แล้ว พอไปใส่ talisman มันทำให้เราได้เปลี่ยนเป็นประดับ status ทั้งชุด3ส่วนเลยนั่นแหละครับผม เอาละครับผมลาไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ